สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ตุ่มอ้อยเขียวนะคะ ก็ มาพบกับ FC นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ ที่บ้านแม่อุ่นเรือนขนมไทยนะคะ ซึ่งวันนี้ตุ่มได้เตรียมผลิตภัณฑ์นะคะปลากรอบสมุนไพรน้ำมะขามสามรสนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด ให้กับ ลูกค้านะคะผู้มีอุปการะคุณหลายๆท่านว่า หลังจากที่เทศกาลเจผ่านไปนะคะว่าเราได้ผลิตนะคะ ตุ่มก็ผลิต วันเว้นวันนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตุ่มไม่ได้ไลฟ์สดเชิญชวนนะคะ เพราะว่าตุ่มจะทำครั้งละ10 ถึง 15 โล แต่วันนี้ ตุ่มทำถึง 50-60 โลนะคะ ก็คือทำกระทะใหญ่นะคะทำกระทะใหญ่ วันนี้ตุ่มทำกระทะใหญ่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะ เชิญชวนนะคะ ท่านลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ที่จะทานนะคะปลา กรอบสมุนไพรน้ำมะขามสามรสนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวตุ่มจะแนะนำวัตถุดิบนะคะ วันนี้นะคะ กล้วยขาดตลาดนะคะ ตุ่มก็ได้นำมันนะคะ มันหวานนะคะ ลักษณะคล้ายมันญี่ปุ่นนะคะ มันหวานแล้วก็เผือกนะคะ เป็นวัตถุดิบนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะ นี่นะคะ แล้วถัดมานะคะก็จะเป็น ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ หอมแดงนะคะ ตัวนี้เป็นหอมแดงนะคะ ก็ได้คุณแม่อุ่นเรือนนะคะ เป็นผู้ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วตุ่มก็มาหั่น ให้ฝอยเลยนะคะ แล้วก็มาทอดหอมๆร้อนๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเห็นว่ากระเทียมเนี่ยเราเยอะมาก เพราะว่าช่วงเนี้ย เราป้องกันโรคไข้หวัดต่างๆนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ มันการต้นทุนการผลิตก็จะสูงเนี่ยนะคะ กระเทียมเราก็จะหั่นลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวเอกของเรื่องเลยก็คือปลาตัวเล็กนะคะ ปลาตัวนี้ปลาสมุนไพรค่ะ ปลาซิวเล็ก ปลาจิ้งจังอะไรนี้นะคะ ถั่วลิสงค่ะ วัตถุดิบตุ่มใช้2อย่างเลยนะคะ อย่างที่ทอดไม่ได้เอาเปลือกออกและล้างผึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่แบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบมะกรูดพริกเม็ดใหญ่ล้างสะอาดนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็ผึ่งนะคะ แล้วก็ทอด วิธีการทำปลากรอบสมุนไพรนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเอาไปทำนะคะ ก็ ประกอบไปด้วย กล้วยนะคะ หรือว่ามันหรือเผือก แล้วแต่วัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะ ที่มีตุ่มก็จะช่วยเหลือคนในชุมชน โดยการที่เขามีวัตถุดิบตัวไหนมาขายหน้าบ้านตุ่ม ตุ่มก็จะเอาตัวนั้นนะคะ มาแปรรูปนะคะ หอมทอดนะคะ กระเทียม ได้กระเทียมมานะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกนะคะ แล้วนำไปล้างนะคะ แล้วก็ผึ่ง เมื่อผึ่งเสร็จเราก็จะนำมาหั่นหรือใส่นะคะ แล้วก็จะทอดกองด้วยกระดาษซับน้ำมันนะคะ ถั่วลิสงก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราได้ผลิตภัณฑ์มาวัตถุดิบมานะคะ เราก็ล้างแล้วก็เอาไปผึ่งไว้นะคะ อย่าแช่นะคะ ถั่วเนี่ยเทคนิคเลยอย่าแช่น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราแช่น้ำเนี่ยถั่วลิสงเวลาที่เราทอดจะแข็งมาก เราแค่ล้าง 2-3 น้ำล้างแล้วซาวนะคะ แล้วเอาไปผึ่งเลยนะคะ พอผึ่งเสร็จแล้วเราก็ให้มันแห้งดีแล้วเราก็ค่อยมาทอด มันจะไม่แข็งนะคะ แล้วก็ปลาตัวเล็กก็เหมือนกันค่ะทำแบบเดียวกัน ใบมะกรูดพริกแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวตุ่มจะเทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูค่ะ ปลา เท นะคะ หอม เท นะคะ เราใส่วัตถุดิบ ท่านดูนะคะว่าหัวหอมอะนะคะ ทอดเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย วัตถุดิบนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมเราใส่กันไปเยอะๆเลย เพราะอะไร เพราะว่ากระเทียมจะเป็นตัวที่ แก้หวัดนะคะทำให้เราไม่เป็นหวัด มันเป็น เรียกว่าเราใช้อาหารเป็นยา เราทานอาหารให้เป็นยานะคะ ดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งรักษาร่างกายของเรานะคะ ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงใส่ค่ะ ทุกอย่างใส่ค่ะ วันนี้เราจะได้กระทะนี้กันนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้มีอุปการะคุณนะคะ ที่ได้สั่งปลาสมุนไพรมา ซึ่งตุ่มก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ตุ่มก็ยังคง ผลิตอยู่นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตุ่มไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ตุ่มก็เลย มาไลฟ์สดเพื่ออยากจะนำเรียนให้ลูกค้าได้ทราบนะคะ ว่าตุ่มยังผลิตอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพ แล้วบางอย่างตุ่มก็ ไปช่วยงานชุมชนบ้างนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สด แล้วเดี๋ยวตุ่มจะตักนิดนึง คลุกเคล้านะคะ วิธีการก็คือเราคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยนำไปผัดในน้ำสามรสนะคะ ท่านใดสนใจทานนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ สั่งไว้หน้าเฟซนี่เลยได้เลยค่ะ ในส่วนที่เหลือนี้นะคะ เดี๋ยวตุ่มจะเวลาที่ตุ่มผัดน้ำมะขามสามรสเสร็จเนี่ยเดี๋ยวตุ่มจะเอาไว้โรยค่ะโรยแต่งหน้านะคะให้ดูน่าทาน ตรงนี้ตุ่มคลุกเคล้าก่อน สั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าที่บ้าน ทำส่งสินค้าทั่วประเทศด้วยค่ะ ท่านใดที่ต้องการจะส่งนะคะ ของก็ ท่านใดที่ต้องการจะส่งพัสดุจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่บ้านนะคะ คุณครูพิมพ์กมลนะคะ ที่เป็นหลานสาวนะคะ ก็บริการนะคะ ก็มาใช้บริการได้ หรือถ้าท่านจะสั่งนะคะ ปลากรอบสมุนไพรกล่องใหญ่นะคะ ราคา55 บาท ถ้าเป็นกล่อง เดี๋ยวตุ่มจะใส่กล่องให้ดูรออยู่นี่แหละ นี่ค่ะ ก็ สำหรับ ที่เดินทางนะคะสำหรับที่ตุ่มจะส่งแพ็กเกจตัวเนี้ยให้กับลูกค้าตุ่มก็จะใช้กล่องตัวนี้นะคะ ที่มีความคงทนนะคะ สะอาดค่ะ แล้วก็คงทนไม่บุบซึ่งเมื่อก่อนน่ะตุ่มจะใช้เป็นกล่องพัดแบบนี้นะคะ ซึ่งกรอบนะคะ จะทำให้แตกได้นะคะตุ่มก็เปลี่ยนมาเป็นกล่องนี้ค่ะ นะคะ ก็จะจำหน่ายในราคา55 บาทนะคะกล่องใหญ่ นะคะกล่องเล็กก็จะเป็นกล่องไซส์นี้ ประมาณนี้นะคะ25 บาท กล่องใหญ่ก็55 บาทค่าส่งก็ตามจริงนะคะแล้วช่วงเนี้ยที่ร้านครูพิมพ์กมลน่ะ ชิปสมายนะคะที่ส่งก็คือการลดราคาด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทานนะคะสั่งมาได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะบ้านแม่อุ่นเรือนนะคะขนมไทยนะคะคุณแม่ก็นั่งทำขนมอยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้คุณแม่ทำขนมเยอะมากเลยหลายอย่างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมันเยอะนะคะเดี๋ยวคุณจะไปเติม อันนี้ก็คือ น้ำมะขามสามรสนะคะที่เราได้เคี่ยวเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคุณจะตัก แป๊บนึงค่ะ
โต๊ะ
เดี๋ยวโต๊ะมาวาง มีคนสนใจหรือยังคะ ชอบกดไลค์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ตุ่มหน่อยนะคะเพราะว่าตุ่ม ก็ อยากจะขายสินค้านะคะอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะขายสินค้าได้เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่า ชอบสั่งได้ค่ะแล้วแชร์ให้ตุ่มหน่อยนะคะ น้ำมะขามสามรสนะคะประกอบไปด้วย1น้ำมะขามเปียกล้างสะอาดแล้วคั้นนะคะ2เกลือ3น้ำตาล นะคะแล้วก็ยังมี นะคะส่วนผสมนะคะที่เป็นสูตรของคุณแม่นะคะ เอาไว้ท่านใดอยากทราบเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ นี่นะคะก็จะได้น้ำสามรสที่ หอมมากค่ะ หอมแล้วเหนียวนะคะ ตัวนี้สามารถทำผัดหมี่และผัดไทยได้นะคะตัวนี้นะคะ สามารถทำผัดหมี่และผัดไทยได้ค่ะ เคี่ยวเอาไว้นะคะ10 โลนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ อันดับต่อไปนะคะเราก็จะนำ วัตถุดิบของเรา ลงไปผัด วิธีทำนะคะน้ำมะขามต้องเหนียวนะคะน้ำสามรสต้องเหนียวนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำสามรสไม่เหนียวเนี่ย จะทำให้วัตถุดิบที่เราทอดเอาไว้เนี่ยไม่กรอบนะคะ มีลูกค้าเข้ามาบ้างไหมคะ
มีคนดูอยู่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่มาที่หลังนะคะ อาจจะไม่ทราบว่าวันนี้นะคะ ที่บ้านแม่อุ่นเรือนนะคะทำอะไรนะคะตุ่มก็จะขออนุญาตนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ที่บ้านแม่อุ่นเรือนขนมไทย บ้านอ้ออีเขียวตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ได้ทำปลากรอบสมุนไพรค่ะ วันนี้ แต่ว่าปกติที่ผ่านมาที่เงียบๆไปตุ่มไม่ได้ไลฟ์สดตุ่มก็ยังทำอยู่นะคะ วันเว้นวันค่ะ แต่ว่าทำปริมาณไม่มากนะคะ แต่วันเนี้ยตุ่มทำปริมาณเนี้ยก็จะได้อยู่ประมาณ50โลนะคะ50โลได้ น้ำตาลหรือวัตถุดิบต่างๆรวมแล้วจะทำถุงละ10โลจะได้ถึง5ถุงนั่นแปลว่าได้50โลนะคะ ก็มีออเดอร์เข้ามานะคะ ประมาณ50กว่ากล่องนะคะ ตุ่มก็อยากจะนำเรียนนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เป็นอาหารเป็นเหมือน snack เป็นของทานเล่นนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มตามหลังนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ตุ่มเน้นนะคะ ว่าอาหารเป็นยามีกระเทียมมีหัวหอมนะคะ เพื่อป้องกัน การเป็นไข้หวัดอะไรต่างๆ ค่ะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ไอตัวนี้เป็นสูตรที่ทางตุ่มเองเนี่ยได้เป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเองนะคะ เป็นเจ้าแรกนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเดียว แต่ที่ท่านเห็นทั่วไปก็จะเป็นการที่ว่าตุ่มไปสอนด้วยความเป็นจิตอาสานะคะ บางพื้นที่เขามีวัตถุดิบ ตุ่มเห็นแล้วตุ่มก็อยากให้ความรู้กับ สถานที่หรือชุมชนนั้นๆนะคะ ตุ่มก็ไปสอน ก็ไม่ได้ห่วงวิชานะคะ ท่านใดอยากทำเป็นหรืออยากเรียนก็ inbox เข้ามาถามได้นะคะ ตุ่มก็จะบอกอย่างนี้แหละค่ะ บอกเราทำแบบไหนเราก็บอกอย่างนั้นเลย ตุ่มไม่ห่วงวิชานะคะ ถามได้ แม้กระทั่งสูตรน้ำผัดหมี่หรือหมี่ผัดนะคะ ถ้าอยากทราบวิธีทำก็ถามได้นะคะ ตุ่มก็จะตอบให้ ตอนนี้นะคะ น้ำสามรสของเรานะคะ ได้เข้มข้นแล้วนะคะ ตุ่มก็จะเริ่มใส่วัตถุดิบลงไป เดี๋ยวขออุปกรณ์ก่อนนะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ เราต้องเบาไฟนะคะ เพราะว่า เราจะค่อยๆผัดให้วัตถุดิบที่เราทอดเนี่ยแห้งนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กรอบแล้วก็อยู่กับเรานาน ท่านซื้อไปนะคะ ถ้าท่านใส่ในตู้เย็นนะคะ จะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ แต่ถ้าท่านไว้ข้างนอกก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าเราทอดนะคะ อบแห้งทุกอย่าง นี่ค่ะ ใส่เข้าไปอีกค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ
ป้าอ้อยบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ
พ่ออ้อยไหน
ป้าอ้อย
อ้อยเราเลย
ใช่
ขอบคุณค่ะพ่ออ้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวตุ่มก็จะใส่อันนี้เพิ่มนะคะ ใส่ให้หมดค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหอมทอดค่ะที่เมื่อสักครู่ตุ่มได้บอกเอาไว้นะคะว่า เวลาที่เราผัดใกล้จะแห้งแล้วอ่ะเราก็เอามาโรยนะคะเพราะว่ามันจะได้ดูแบบว่ามองเห็นนะคะมันไม่จมไปกับน้ำวัตถุดิบต่างๆนะคะ มันไม่จมไปกับน้ำสามรสอะค่ะ ไม่ต้องขี้เหนียวเครื่องนะคะเพราะว่า เราทำแบบที่ว่าอร่อยอร่อยเราทานได้อะแล้วก็ ลูกค้าเราก็ทานได้อะ
แชร์เขากลุ่มเขาจะบอก
นะคะ ต้องทำของคุณภาพล้วนๆเลย คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจคะ สั่งได้ค่ะปลากรอบสมุนไพร จังหวะนี้นะคะตุ่มก็จะเบาไฟไว้นะคะเพื่อว่า จะได้ ผัดนะคะแล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อของวัตถุดิบต่างๆนะคะแล้วก็เราผัดเขาให้นานขึ้นมานิดนึงเขาจะได้กรอบนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆค่ะแล้วก็เป็นการถนอมอาหารให้อยู่กับเราได้นานเลยนะคะ
ป้าอ้อยบอกว่าจอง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 ค่ะเก็บไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณมากนะคะพี่อ้อยนะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำค่ะ ก็ได้สั่งเอาไว้เมื่อเย็นแล้วนะคะทราบข่าวว่าตุ่มจะทำนะคะท่านก็ได้พี่เขาก็ได้สั่งเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวตุ่มก็จะจัดให้ค่ะ ตอนนี้ที่ตุ่มผัดเนี่ย มีความเริ่มเบาแล้วนะคะเริ่มเบาแล้ว ตอนแรกที่ตุ่มใส่ลงไปในน้ำสามรสเนี่ยมันจะหนักมากนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราทำทุกวันน่ะเราก็ยังทำด้วยความคล่องแคล่วเนาะแต่ว่า ตอนนี้เริ่มที่จะเบาแล้วเพราะว่าน้ำมันได้ซึมเข้าไปในวัตถุดิบต่างๆแล้วนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะนะคะ คุณลูกค้าคะแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ที่ท่านชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะคะ ก็ ท่านใดที่สนใจนะคะ ตุ่มก็จะเอาไปวางจำหน่ายนะคะ ที่ร้านชิปสมายนะคะ ของบ้านคุณครูพิมพ์กมลนะคะ เดี๋ยวตุ่มก็จะทำใส่กล่องนะคะ แล้วก็ไปวางจำหน่ายที่นั่นนะคะ ท่านใดที่ว่ามาส่งพัสดุส่งของนะคะ จ่ายค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่บ้านคุณครูพิมพ์กมลนะคะ ที่ว่าบ้านเจตานะคะ ก็สามารถที่จะรับสินค้าเรานะคะ ไปทานได้เพราะว่า เราทำสินค้าโอท็อปเนี่ยของอำเภอบ้านโป่งเนี่ยเราขึ้นอยู่กับอำเภอบ้านโป่งนะคะ เราก็จะ ทำนะคะ ช่วงนี้ตุ่มรับงานงดงานอีเวนต์ค่ะนะคะ ช่วงนี้ตุ่มหารายได้ให้กับครอบครัวเนี่ยตุ่มงดงานอีเวนต์ไปหลายงานเลยนะคะ แต่ก็ยังไปบ้างนะคะตุ่มบ้าง ก็ มีหมี่กรอบน้ำมะขามสามรสนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วจริงๆแล้วตุ่มอยากทำหมี่ผัด แต่เป็นหมี่สดอ่ะแล้วทีนี้ตุ่มไม่ทราบว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจจะมาทานบ้างใช่ไหมคะจำหน่ายหมี่สดผัดในราคากล่องละ 20 บาทนะคะหมี่สดอ่ะถ้าตุ่มทำนะคะ แล้วตุ่มจะไลฟ์สดเป็นวันๆไปนะคะ ว่าวันไหนตุ่มทำหมี่สด ก็คือหมี่ผัดธรรมดาบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็วันนั้นถ้าวันไหนตุ่มทำแล้วตุ่มจะแจ้งหน้าเฟซให้กับคุณลูกค้าทราบนะคะ กล่องละ 20 บาทนะคะ ท่านหาซื้อได้ที่ร้านคุณครูพิมพ์กมลร้านชิปสมายอ้อยเขียวนะคะ มีที่เดียวชิปสมายอ้อยเขียวนะคะ คุณอยากได้เราจัดให้ค่ะนะคะ นโยบายของเรา เร็วนะคะ สินค้าดีเร็วนะคะ สะดวกปลอดภัย ก็วันนี้ นะคะ เราพูดถึงว่าที่ร้านชิปสมายก็จะมีปลาสมุนไพรมีหมี่กรอบนะคะ น้ำมะขามสามรสซึ่งก็จะวางจำหน่ายอยู่ที่นั่น รวมถึงนะคะ นมสดสตรอเบอรี่ของคุณครูพิมพ์กมลโหอร่อยมากตัวนี้ชื่นชมนะคะ ไม่ทราบว่าคุณครูเนี่ยแอบไปเรียนนะคะ ที่ไหนนะคะ ก็เอามาให้ตุ่มดื่มนะคะ วันละขวดละขวดนะคะ ตุ่มขออนุญาต present งานให้สักนิดนึงนะคะเป็นผ้าเป็นนมสดนะคะ แล้วก็มีข้างบนมีสตรอเบอรี่ที่คุณครูกวนเองนะคะ เป็นงาน handmade นะคะ เป็นงานที่ทำด้วยตนเองเลยนะคะ ก็ โครงการของคุณครูพิมพ์กมลก็จะมีเบเกอรี่อะค่ะ เบเกอรี่ที่เราสามารถทานกับเบรกกาแฟแล้วสั่งได้นะคะสำหรับหลาย ๆ พื้นที่นะคะท้องที่นะคะ ที่มีการประชุมอบรมสัมมนาสั่งได้ค่ะนะคะ คุณครูพิมพ์กมลก็จะ
ที่เพจขนมครูพิมพ์
จัดสรรเวลาที่ดูแลเด็กๆนะคะ ด้วยความเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเวลานะคะ ที่จะทำเบเกอรี่นะคะ ให้แสนอร่อยให้เราได้ชมได้ชิมได้ทานกันนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะมาชิมได้นะคะ เพราะว่านั่นคือความสุขค่ะ มาทักทายกันมาชิมกันไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ มา นั่นคือความสุขของครอบครัวบ้านแม่อุ่นเรือนขนมไทยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากสินค้านะคะ สั่งกันได้กล่องใหญ่นะคะ เป็นกล่องพลาสติกกล่องอย่างดีเลยนะคะ เก็บอาหารได้อย่างดีเลยในราคา 55 บาท แต่ว่าถ้ากล่องเล็กอยู่ที่ราคา 25 บาท แต่ราคาดั้งเดิมนะคะ ที่ตุ่มทำจำหน่ายนั้น ก็เป็นราคาปกติก็คือกล่องละ 50 บาท ตามงานโอท็อปต่างๆ ที่ตุ่มไปฝากร้านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเวลาตุ่มไลฟ์สดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ่มจะขอเวลานะคะ แพ็คสินค้าเพื่อส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวท่านใดสนใจทานก็ลงไว้ตรงหน้าเฟซเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินของเรานะคะสุดสวยของเราแอดมินสุดสวยประจำบ้านอ้อยเขียวของเรา ก็จะแจ้งยอดให้ตุ่มแล้วตุ่มก็จะจัดการส่งให้ท่านเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะทางบ้านแม่อุ่นเรือนขนมไทยนะคะ